สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับในวันศุกร์ที่ 9 มกราคม 2558 ครับอยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นภาคเช้าของวันนี้กันบ้างครับแน่นอนว่าบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยตอนนี้ยังคงสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้เกือบตลอดในช่วงครึ่งเช้านะครับเริ่มเห็นสัญญาณการพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนซึ่งวันนี้ขึ้นไปทดสอบสูงสุดนะครับที่ระดับ 1,531.21 จุดในขณะที่การทำจุดต่ำสุดของวันนี้นะครับอยู่ที่ระดับ 1,522.75 จุดยังไม่เห็นการปรับลดของระดับดัชนีลงมาอยู่ในแดนลบนะครับฉะนั้นยังคงแกว่งตัวอยู่ในแดนบวกแบบนี้ถ้าดูภาพรวมล่าสุดปิดตลาดครึ่งเช้ามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนไปดูพร้อมกันครับล่าสุดเซ็นเด็กไทยในช่วงครึ่งเช้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงวันนี้ยังคงยืนอยู่ในแดนบวกนะครับบวกขึ้นมาได้ 6.40 จุดครับระดับดัชนียืนอยู่ที่ 1,528.02 จุดในขณะที่มูลค่าการซื้อขายถ้าเทียบกับช่วงครึ่งเช้าในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันศุกร์วันนี้ดูเหมือนว่าครึ่งเช้าจะมีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดถึง 25,000 กว่าล้านบาทครับขยับมาดู5อันดับหลักทรัพย์กันบ้างครับ5อันดับหลักทรัพย์วันนี้ยังคงเห็นสัญญาณการบวกเพิ่มขึ้นในหลายๆตัวนะครับน่าจะมีเพียงแค่ปตท.ที่วันนี้เริ่มเห็นสัญญาณการกดดัชนีลงวันนี้ปรับลดลงไป2บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด338 บาทในขณะที่ทรูนะครับช่วงเช้ายังคงเห็นราคานิ่งๆอยู่แต่ว่าเริ่มเห็นสัญญาณการปรับแล้วก็บวกขึ้นมาถึง60 สตางค์บวกขึ้นมาแล้วเกือบ 5% เลยนะฮะราคาหน้ากระดานล่าสุด12 บาทครับส่วนอันดับ3 K-Bank วันนี้บวกขึ้นมา1บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด229 บาทซูเปอร์วันนี้ยังคงปรับบวกขึ้นมาแรงนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าจะมีการแตกพาออกมานะครับล่าสุดวันนี้บวกขึ้นมาถึง1บาท70 สตางค์ครับ ราคาหน้ากระดานอยู่ที่20 บาท80 สตางค์ส่วน PT ครับวันนี้บวกขึ้นมาแรงเช่นกันครับเกือบ 9% หรือประมาณ1บาท50 สตางค์นะครับราคาหน้ากระดานล่าสุด17 บาท50 สตางค์ครับ ขยับไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างครับวันนี้ส่วนใหญ่ยังคงยืนอยู่ในแดนบวกได้เกือบจะทั้งหมดนะครับมีเพียงแค่บางตลาดเท่านั้นที่ยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดครับแน่นอนว่าวันนี้ที่มีการบวกขึ้นมาแรงก็มีทั้งนิกเกอินะครับที่ขอไปครับวันนี้นิกเกอิบวกขึ้นมา30 จุดนะครับเศรษฐามบวกขึ้นมา7จุดในขณะที่บวกมาแรงอย่างฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับบวกขึ้นมาถึง316 จุดส่วนหนึ่งน่าจะมาจากในเรื่องของข้อมูลของแรงงานของสหรัฐที่มีการเปิดเผยออกมาที่เป็นข้อมูลค่อนข้างที่จะสดใสพอสมควรนะครับส่งผลให้วันนี้มีการปรับบวกเพิ่มขึ้นในตลาดฮั่งเส็งขึ้นมาค่อนข้างแรงครับในขณะที่ไต้หวันวันนี้ลงมา 22 จุดจาการ์ตาบวกขึ้นมา 17 จุดครับตลาดหุ้นมาเลเซียวันนี้ลงไป 1 จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้บวกขึ้นได้ประมาณ 20 จุดครับ ฉะนั้นมุมมองลักษณะในบรรยากาศที่ตลาดหุ้นไทยเป็นแบบนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีเดี๋ยวไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์พร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ครับบริษัทหลักทรัพย์ CIMB คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลครับสวัสดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากมุมมองถ้าเทียบในมุมมองของเชิงเทคนิคตอนนี้ภาพรวมของเซ็ตถือว่าเป็นในทิศทางที่ถือว่าจะบอกว่าเป็นขาขึ้นได้แล้วไหมฮะคุณธีรศักดิ์ฮะ
ในแง่ของภาพระยะยาวนะครับ ผมยัง
ครับ
เชื่อว่า SET Index นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ 1,560 จุดก่อนนะครับแล้วก็
ครับ
มองเอาไว้ที่ประมาณ 1,600 นะครับในแง่ของช่วง
ครับ
การขึ้นในเดือนมกรานะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำ new high เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงไตรมาสที่
ครับ
1 นี้นะครับ เพียงแต่ว่าระยะสั้นนะครับที่ดีดตัวขึ้นมาเหนือ 1,500 จุดของ SET Index เนี่ย
ครับ
แนวต้านนะครับที่กำลังทดสอบวันนี้เลยก็คือ 1,530 จุดนะครับ เป็นแนวต้านที่อาจจะมีความแข็งแรงในแง่ของแรงขายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเรา
ครับ
ดีดกลับขึ้นมาจากบริเวณ 1,460 จุดนะครับที่ลงไปทดสอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรง 1,530 นะครับมันจะมีแรงขายเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้า
ครับ
อดทนได้นะครับ แล้วก็ในแง่ของการปรับตัวลดลงนะครับ SET Index ผมว่าไม่น่าหลุด 1,500 จุดนะครับ ถ้ามีโอกาสลงไปทดสอบนะครับที่บริเวณ 1,500 จุด รอบถัดไปนะครับ จะมีโอกาสขึ้นไปปิด gap ที่บริเวณ 1,560 ครับสำหรับ SET Index ครับผม
1,560 ถ้าขึ้นไปทดสอบอีกรอบหนึ่งน่าจะไปบิดแก็ปที่บริเวณแถวนั้นนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าแนวรับเบื้องต้นในช่วงนี้น่าจะไม่หลุด 1,500 นะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
1,500 ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยคิดว่าเป็นจุดซื้อที่น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่าในระยะสั้นตอนนี้เนี่ย SET Index ทดสอบ 1530 อยู่นะครับ เลยมีแรงขายทำกำไรเนี่ยเกิดขึ้น แล้วก็ในแง่ของ sentiment เนี่ยอาจจะสวนทางกับต่างประเทศนิดนึงนะครับเพียงแต่ว่าภาพระยะยาวผมยังมีมุมมองในเชิงบวก
ครับ
แล้วก็คิดว่าตัวของ SET Index เองมีโอกาสที่จะทำ new high เกิดขึ้นครับผม
มีปัจจัยไหนหวั่นๆที่จะกดกระทบต่อตลาดหุ้นไทยบ้างไหมครับในช่วงนี้
ถ้าปัจจัยที่ยังต้องกังวลนะครับก็คือตัวของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับของตัวตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ
ครับ
ที่ในแง่ของตัวเครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยมันมี เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าการเกิดสัญญาณขัดแย้งในเชิงลบนะครับก็คือ
ครับ
หุ้นสหรัฐเนี่ยฟื้นตัว แต่ว่าตัวของ indicator หรือว่าเครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้น แข็งแรงตามการฟื้นตัว เพราะนั้น สหรัฐนะครับ หรือว่าตัวของ ต่างประเทศเองตอนนี้เนี่ยกำลังโฟกัสไปที่ตัวของการ downgrade นะครับรัสเซียนะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยลบเขย่านะครับ ให้ SET Index มีโอกาสลงมาทดสอบระดับ 1,500 จุดได้ครับผม
ครับถ้าในช่วงระยะที่มีการแกว่งตัวอยู่แบบนี้มีกลุ่มไหนหรือ sector ไหนที่น่าสนใจในช่วงนี้มั่งไหมครับ
ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ผมยังคิดว่าหุ้นขนาดใหญ่นะครับ
ครับ
พลังงานก็ดีแบงก์ก็ดีนะครับรวมไปถึงสื่อสารที่อาจจะมีเรื่องของตัวปัจจัยลบจากเรื่องของ การคิดค่าบริการเป็นวินาทีนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยในแง่ของการย่อลงมาหรือว่าราคาหุ้นในบางตัวเนี่ยมันยังมี
ครับ
โอกาสที่จะขยับขึ้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของปตท.นะครับSCB
ครับ
BBL นะครับ ท็อปก็น่าสนใจนะครับ
ครับ
บางจากนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัวของ DTAC นะครับผม
ครับ
ตัวของ DTAC นะครับในแง่ของ มุมมองทางเทคนิคนะครับราคาที่ปรับตัวลดลงมาเนี่ยสวนกับหุ้นใน
ครับ
sector เดียวกัน แล้วก็ในกลุ่มสื่อสารว่าจะเป็น
ครับ
Advance หรือว่าตัว True นะครับ ผมคิดว่าตัวของ DTAC นะครับที่ราคาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็น bottom ของเขานะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูตัวของเครื่องมือทางเทคนิคเองเนี่ยจะเห็นว่า
ครับ
indicator เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณในเชิงบวกเกิดขึ้นนะครับ ก็ทำให้ตัวของ DTAC นะครับมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือระดับ100 บาทได้ครับผม
ครับ แล้วฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของ Fair Value ไว้สำหรับ DTAC ประเมินไว้เท่าไหร่ดีครับ
ในแง่ของตัวเลขพื้นฐานนะครับ
ครับ
DTAC ก็ เดี๋ยวนะครับ <laughs> พอดีผมไม่มีตัวเลขพื้นฐานที่ชัดนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของตัวเครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า
อ่ะ ได้ครับ ได้ครับ
ราคาเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะอยู่จุดต่ำสุดนะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับผม
ครับ ครับถ้าขึ้นไปจะปะทะแนวต้านที่ระดับเท่าไหร่บ้างครับ
ต้านแรกนะครับให้ดูที่
ครับ
97 บาทก่อนนะครับถ้าเบรกได้นะครับจะเป็นสัญญาณ
ครับ
confirm ว่าจุดต่ำสุดของ DTAC เนี่ยผ่านไปแล้วครับผม
ครับก็ถ้าหากว่าผ่าน 97 ไปได้น่าจะเป็นจุดที่ผ่านจุดต่ำสุดของ DTAC ไปแล้วนะครับ
confirm ใช่ครับผม
ถ้าในลักษณะกลุ่มเดียวกัน True น่าสนใจไหมครับวันนี้บวกขึ้นมาค่อนข้างแรงเลย
สำหรับตัว True นะครับ
ครับ
ในตัวของ มุมมองทางเทคนิคนะครับการทดสอบ
ครับ
12 บาทของ True นะครับระยะสั้นมีโอกาสที่จะย่อลงไปทดสอบ 11.6 อีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ภาพใหญ่นะครับ
ครับ
12.80 ที่เคยทำไฮไว้ในรอบที่แล้วมันเป็นแนวต้านสำคัญของเขาเพราะนั้น
ครับ
ถ้า True นะครับสามารถยืนเหนือ 12 บาทได้เนี่ยคนที่มี True อยู่ผมคิดว่าอาจจะไปรอขายบริเวณ 12.6 ถึง 12.8 นะครับแล้วก็ไปดูอีกทีหนึ่งว่า 13 เนี่ยผ่านหรือเปล่าแต่ว่าถ้าดูจากโครงสร้างแล้ว 12.8 น่าจะผ่านขึ้นไปยากมากครับผม
ครับฉะนั้นในช่วงระยะสั้นแบบนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ก็การทดสอบ 1,530 นะครับของ Set Index เนี่ย
ครับ
มีแรงขายเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่จะต้องระวังก็คือตัวของตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับมีความเสี่ยงที่จะปรับฐานเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของสหรัฐเองที่ฟื้นตัวขึ้นมาแรงในระยะสั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาได้นะครับเพราะนั้น
ครับ
คนที่จะลงทุนนะครับในแง่ของจังหวะการเข้าซื้อเนี่ยถ้า
อืม
อยากซื้อนะครับบางส่วนสามารถซื้อได้ที่บริเวณนี้แต่ถ้าในแง่ของการมีหุ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะซื้อเพิ่มผมคิดว่ารอให้มีแรงกระแทกแล้วก็ลงมาทดสอบ
ครับ
1,500 จุดนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย
ครับ
200 วันจะเป็นจังหวะที่ดีกว่าครับผม
แต่ถ้าลงมาถึงระดับ 1,500 จุดนี่ถือว่าเป็นจุดน่าสนใจสำหรับการซื้อนะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มุมมองของคุณธีรศักดิ์ในช่วงนี้การแกว่งตัวของระดับตลาดหุ้นไทยนะครับยังคงประเมินเอาไว้นะครับแนวรับอยู่ที่ระดับ 1,500 จุด แน่นอนนะว่าแนวต้านที่จะขึ้นไปพยายามทดสอบที่จะผ่าน จะต้องปะทะกับเรื่องของแรงขายพอสมควรคือระดับ 1,530 แต่ภาพรวมยาวๆ ใหญ่ๆ ในช่วงนี้ยังคงมองอยู่นะครับว่าน่าจะเป็นลักษณะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงของบรรยากาศของปีนี้ แน่นอนว่าน่าจะได้เห็นในช่วงระยะสั้นในช่วงประมาณ Q1 นี้อาจจะได้เห็นถึง 1,600 จุดนะครับส่วนหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจนะครับก็ยังคงแนะนำเป็นทั้งพลังงานแบงก์และก็รวมไปถึงสื่อสารครับซึ่ง top pick วันนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์ CIMB เลือกเป็น DTAC นะครับประเมินไว้ราคาหน้ากระดาษล่าสุดที่เพิ่งปิดตลาดในช่วงครึ่งภาคเช้า 93 บาท 75 สตางค์นะครับฉะนั้นแนวต้านถัดไปที่จะไปปะทะน่าจะผ่านที่แนวต้านที่ 97 บาท และแน่นอนว่าถ้าหากว่าผ่านไปได้น่าจะเป็นจุดสัญญาณยืนยันว่า DTAC น่าจะผ่านในเรื่องของจุดต่ำสุดไปแล้ว ยิ่งเฉพาะการวิ่งขึ้นไปเหนือระดับ 100 บาทได้ ส่วนหุ้นในกลุ่มอื่นๆที่ยังคงแนะนำที่น่าสนใจนะครับในพลังงานยังคงแนะนำเป็นปตท. ท็อปนะครับแล้วก็ BCP ครับในขณะที่แบงก์ยังคงแนะนำเป็นตัว SCB และก็ BBL ครับนี่คือการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดิตรประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเซียนหุ้นเซียนลงทุนและเซียนโหนมาเจอกัน Nation TV และวิทยุ Nation เชิญคุณร่วมหาคำตอบใน Exclusive Talk พาดวงส่องหุ้น เล็งลงทุนปี 58 พบ กวีชูกิจเกษม สุวิจักษ์ศรีอาริ และฟองสนานจอมอนจันทร์ 21-22 กุมภาพันธ์ 2558 สำรองที่นั่งผ่าน Facebook /Nation Radio Fanpage สอบถามเพิ่มเติม 023383681-2